พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เรื่องดังกล่าวเป็นอจินไตย พ้นวิสัยที่ชาวโลกจะหาคำตอบ เมื่อแม่คลอดลูกออกมาเป็นทารก ก็ได้ตั้งชื่อลูกซึ่งเป็นสมมุติบัญญัติขึ้นมาว่าชื่อนั้นชื่อนี้ ให้เสื้อผ้าปกปิดร่างกาย และให้สิ่งของอันเป็นสมบัติวัตถุตามวัย ก็สมมุติว่าของสิ่งนั้นเป็นของลูกคนนั้นลูกคนนี้ ครั้นเมื่อสมควรแก่วัยได้รับการศึกษา ก็เข้าโรงเรียนศึกษาวิชาความรู้เกี่ยวกับทางโลก เพื่อให้อยู่ในสังคมได้ และเพื่อนำไปประกอบอาชีพ ครั้นเมื่อทำงานหาเงินได้เอง ก็หาสมบัติวัตถุมาใช้สอยเพื่อการดำรงชีวิตอยู่ สิ่งที่เป็นสมบัติวัตถุทั้งหลายก็ล้วนเป็นธาตุสี่อันเป็นสมบัติของโลก ยืมของของโลกมาใช้กันชั่วคราว แต่ชาวโลกสมมุติกันว่าเป็นของคนนั้นคนนี้ ที่ได้สิทธิในการครอบครอง เมื่อมีตำแหน่งหน้าที่มีคู่ครอง มีลูกมีหลานสืบมา ก็สมมุติว่าเป็นของของตน ตามความสัมพันธ์ที่ชาวโลกสมมุติไว้ และมีหน้าที่ต่อกันตามบทบาทที่ชาวโลกสมมุติไว้เช่นกัน ในห้วงเวลาที่ทำมาหาเลี้ยงตนก็ดี มีสมบัติวัตถุเพิ่มขึ้น มีบทบาทหน้าที่ตามสถานะของสังคมมากขึ้น มีลูกมีหลานมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ ล้วนผูกพันร้อยรัดจิตให้บุคคลลุ่มหลง ในสิ่งที่ตนได้มีเป็น และเห็นว่าเป็นตนเป็นของของตน แน่นหนายิ่งขึ้น นั่นก็คือตัณหาและอุปทาน ได้เพิ่มกำลังเข้ายึดครองจิตอย่างเหนียวแน่น แม้ว่าสิ่งที่ได้มีเป็น จะมีอันวิบัติพลัดพรากจากตนให้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่า โดยที่ไม่สามารถบังคับได้อย่างใจหมายเพราะไม่ใช่ของตนอย่างแท้จริง แต่ก็มิได้เฉลียวใจแต่กลับทุกข์ใจไม่อยากให้ตนและของของตน ต้องมีอันเสื่อมไปในทางที่ไม่พึงปรารถนา ที่สุดแม้วาระสุดท้ายของชีวิต เมื่อร่างกายแตกดับไป จิตก็ยังยึดมั่นพันผูกอยู่ ในเรื่องราวที่ได้สัมผัสสัมพันธ์ เกี่ยวกับความเป็นตนและของของตนอยู่ร่ำไป ตัวยึดหรืออุปทานนี่แหละ เป็นตัวนำไปเกิดในภพต่อไป หากยึดอยู่ในสิ่งที่เป็นกุศลทำให้จิตผ่องใส ก็ไปเกิดในสุคติภูมิ หากยึดในสิ่งที่เป็นอกุศลทำให้จิตเศร้าหมอง ก็ไปเกิดในอบายภูมิ แล้วชีวิตก็เริ่มขึ้น ความหลงหรือความไม่รู้ทันตามความเป็นจริง ที่เรียกว่าอวิชชา ก็ติดตามไปอยู่ในจิต ทำให้ห่วงร้อยของปฏิจจสมุปบาท หรือเหตุปัจจัยทำงานต่อไป สร้างภพชาติเวียนว่ายตายเกิดต่อไปไม่จบสิ้น เพราะมีอวิชชาคือความไม่รู้ความเป็นจริงในอริยสัจสี่ อันไม่สามารถเจริญมรรคมีองค์แปดให้แจ้งจบ ไม่ได้บรรลุอรหัตผล จึงเป็นเหตุปัจจัยให้สังขารของนามขันธ์มาปรุงแต่งจิต เป็นความคิดที่มีกิเลสตัณหาตามมา เพราะมีสังขารหรือความคิดเข้าไปปรุงแต่งจิต โดยเฉพาะตอนจะสิ้นใจตาย จึงเป็นเหตุปัจจัยให้วิญญาณไปยึดอยู่ในอารมณ์เศร้าหมองหรือผ่องใส อันเป็นเหตุปัจจัยให้ปฏิสนธิวิญญาณ นำไปเกิดในภพชาติต่อไป หากสังขารปรุงแต่งไปในทางที่เป็นบุญ หรือปุญญาภิสังขาร ก็นำพาไปเกิดในสุคติภพ หรือเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดา หากปรุงแต่งไปในทางที่เป็นบาป หรืออปุญญาภิสังขาร ก็นำไปเกิดในอบายภูมิอันได้แก่นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน หากปรุงแต่งไปในทางฌานหรืออเนญชาภิสังขาร ก็นำพาไปเกิดในพรหมโลกดังนี้เป็นต้น เพราะมีวิญญาณหรือปฏิสนธิวิญญาณนำไปเกิด จึงเป็นเหตุปัจจัยให้มีชีวิตขึ้นมา มีนามหรือจิตใจ และรูปหรือร่างกายตามมาด้วย เพราะมีนามมีรูปเกิดขึ้น จึงเป็นเหตุปัจจัยให้มีประสาทสัมผัส หรือสลายตนะอันเป็นเครื่องรับรู้เช่นตาหูจมูกลิ้นกายและใจตามมา เพราะมีสลายตนะ หรือเครื่องรับรู้ จึงเป็นเหตุปัจจัยให้มีผัสสะ หรือมีการสัมผัสเกิดขึ้น ระหว่างสิ่งภายนอก กับประสาทสัมผัสภายในตามมา เพราะมีผัสสะหรือมีการสัมผัสกันเกิดขึ้น จึงเป็นเหตุปัจจัยให้มีเวทนา หรือความรู้สึกตามมา เพราะมีเวทนาหรือความรู้สึกเกิดขึ้น จึงเป็นเหตุปัจจัยให้มีตัณหา อันได้แก่กามตัณหาภวตัณหา และวิภวตัณหาตามมา เพราะมีตัณหาเกิดขึ้น จึงเป็นเหตุปัจจัยให้เข้าไปยึดมั่นหรืออุปทาน ทั้งสิ่งที่น่ายินดีกามตัณหาภวตัณหาอันเป็นความชอบ และสิ่งที่ไม่น่ายินดีวิภวตัณหา อันเป็นความชังตามมา เพราะมีอุปทานความเข้าไปยึดมั่นของจิตในสิ่งที่ชอบที่ชัง อันเกิดจากความไม่รู้ จึงนำพาไปสู่ภพหรือแดนเกิดตามมา เพราะมีภพอันเป็นแดนเกิด ที่จิตเข้าไปยึดมั่นอยู่เกิดขึ้น จึงเป็นเหตุปัจจัยให้มีการเกิดหรือชาติตามมา เพราะมีชาติหรือมีการเกิดเกิดขึ้นเป็นชีวิตจึงเป็นเหตุปัจจัยให้มีความแก่หรือชราและความตายหรือมรณะตามมา ในท่ามกลางความเป็นไปของชีวิตดังกล่าว ความโศกหรือโศกะความร่ำไรรำพันหรือปริเทวะความทุกข์หรือทุกขะ ความเสียใจหรือโทมนัสความคับแค้นใจหรืออุปายาสะจึงมีพร้อม นี่เป็นปัจจัยเสมือนห่วงร้อยอันเป็นวงจรเชื่อมโยงการเกิดของชีวิต ตัดห่วงใดห่วงหนึ่งออก วงจรการเกิดหรือสังสารวัฏก็จะหลุดไป อวิชชาคือความไม่รู้ความจริง ในอริยสัจสี่ ไม่รู้เรื่องธรรมชาติของรูปนามและไตรลักษณ์ทำให้เห็นว่าชีวิตนี้เป็นตัวตนเป็นของตน ตัณหาและอุปทานจึงมีอยู่อย่างเหนียวแน่น จะทำลายห่วงร้อยนี้ก็ต้องทำลายที่ตัณหาและอุปทาน เพราะเป็นจุดที่พอจะทำลายได้ จะไปทำลายเวทนาหรือความรู้สึกนั้นยากยิ่ง เพราะเวทนาหรือความรู้สึกนั้น รวดเร็วเป็นอัตโนมัติแนบแน่นกับประสาทสัมผัส ความรู้สึกหรือเวทนามีสองทาง คือความรู้สึกทางกายอันได้แก่เย็นร้อนอ่อนแข็ง เป็นไปโดยสัญชาตญาณ คือจับน้ำแข็งก็ต้องเย็น จับไฟก็ต้องร้อนกินพริกก็ต้องเผ็ดกินเกลือก็ต้องเค็ม ความรู้สึกทางกายดังกล่าวเป็นไปตามธรรมชาติจะไปทำลายประสาทสัมผัสนั้นหรือเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย ส่วนความรู้สึกทางใจเช่นสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์เป็นของไม่เที่ยงเกิดจากการปรุงแต่งของกิเลส เป็นโปรแกรมของจิตที่ตั้งไว้เช่น ชอบรูปเสียงกลิ่น รสสัมผัสอย่างนี้ไม่ชอบอย่างนั้นเป็นความชอบชังที่ช่อฉนเพราะมีกิเลสเข้าไปปรุงแต่ง อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกดังกล่าวเร็วมากเกิดขึ้นทันทีเมื่อมีสิ่งที่มากระทบ ยากต่อการทำลาย เพราะมีความรู้สึกชอบชัง ความทะยานอยากหรือตัณหา อันมีกามตัณหาภวตัณหาและวิภวตัณหา จึงตามมา หากเป็นความชอบชังที่รุนแรง อุปทานหรือตัวยึดโลก ก็ต้องเรียนรู้และยอมปฏิบัติตามสมมุติของโลก และยังต้องศึกษาเล่าเรียนในวิชาความรู้ของโลก ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพหากยังมีครอบครัวก็ต้องให้ความรักความอบอุ่นและความรับผิดชอบต่อครอบครัว ต้องแสดงความรักต่อกันแสดงความห่วงใยต่อกันแสดงความเอื้ออาทรต่อกัน ตามบทบาทสมมุติของชาวโลก แต่มีธรรมอยู่ในใจไว้คอยเตือนสติ และกำกับบทบาทการแสดงต่างๆโดยเข้าใจความเป็นจริงอยู่ตลอดเวลาว่า สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา ทั้งในทางที่ดีและร้าย เตรียมตัวเตรียมใจ พร้อมที่จะรับกับการเปลี่ยนแปลงในทางร้ายไว้โดยไม่ประมาท อย่าให้ใจถูกกระทบจนกระเทือนเป็นความทุกข์ อันหนึ่ง เมื่อมีปัญหาทางโลกเกิดขึ้น ก็ให้ใช้วิชาการหรือสมมุติของโลกเข้าไปแก้ไขปัญหานั้นๆหากมีปัญหาทางธรรมเกิดขึ้น ก็ใช้ความเป็นจริงทาง